ป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัดสองเดือน ปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย พอมาเจอเซอร์นิตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้นผิวพรรณดี คือเป็นมะเร็งปากมดลูก คือเริ่มต้นตั้งแต่คลอดลูกพศสามสี่แล้วก็ทำหมัน มาทรุดตัวอีกทีคือพศห้าสิบสี่อาการปวดท้องทรมานเวียนหัว คลื่นไส้ เลือดออกมาเยอะ ลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะ ป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็น ถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตัดไปเถอะหลังผ่าตัดสองเดือน ปวดมดลูก แล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อย คือสภาพร่างกายในตอนนั้น คือตัวเองจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว จนบอกลูกบอกว่า ถ้าแม่ตายเผาที่กรุงเทพนะ ไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัด พอมาเจอเซอร์นิตินภายในอาทิตย์เดียว ฟื้นตัวขึ้นได้เลย ทานข้าวได้เยอะ แล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้นผิวพรรณดี